เจอโจทย์อัตราส่วนทีไรเป็นต้องงงทุกที จริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายกว่าที่คิดเยอะ สมมติเรามีปากกาอยู่ 8 ด้าม ถ้ามีคน 2 คนมาแชร์ปากกา 8 ด้ามนี้ ในอัตราส่วน 1 ต่อ 3 ล่ะ มันก็จะมีวิธีอยู่หลากหลายวิธี แต่วิธีคิดที่เร็วที่สุดนั้นเนี่ยเอา1บวก3ได้ 4 มันก็เหมือนกับแบ่งปากกาเป็น 4 ส่วนนั่นเอง ถ้าคนหนึ่งเอาไป 1 ส่วน อีกคนหนึ่งเอาไป 3 ส่วน ไอคนที่ได้ 1 ส่วนนี้ก็คือ 2 ด้าม ไอคนที่ได้ 3 ส่วนนี้ก็เป็น 6 ด้าม วิธีนี้ดูเข้าใจง่าย แต่มันเอาไปใช้กับข้อยากๆได้ดีอย่างเช่นถ้าเจอเลขเยอะๆแบบนี้เนี่ย ถ้าสมมติเราเอา 11บวก19 ได้ 30 เนี่ย มันก็เหมือนกับเราเนี่ยต้องแบ่งเงินไอ้ 15,000 เนี้ยออกเป็น 30 ส่วน แล้วไอ้ A เอาไป 11 ส่วน ไอ้ B เอาไป 19 ส่วน ดังนั้น 1 ส่วนก็จะมีค่าเท่ากับเอา 15,000 เนี้ยมาหารด้วย 30 ส่วนหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 500 บาท เอา 500 คูณแต่ละเลขเข้าไปเนี่ย A ก็จะได้ 5,500 และ B ก็จะได้เป็น 9,500 นั่นเอง เห็นไหมไม่ยากเลย ดังนั้นการแก้โจทย์คณิตศาสตร์อย่างมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ย มันทำให้เราเนี่ยมีพัฒนาการในการที่จะไปฝึกแก้ปัญหาที่ยากขึ้นไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ตีกรอบตัวเองอยู่กับวิธีที่เคยเรียนมา แต่สำหรับผู้ปกครองหรือน้องๆป .5 ป .6 คนไหนเนี่ยที่อยากจะพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ และไม่ต้องมาท่อง ไม่ต้องมานั่งจำสูตรลัดกันเนี่ย ตอนนี้เรามีคอร์สติวสอบเข้าม.1 ฟรีที่ Infinia Academy ทีนี้เราดันรับจำนวนจำกัด ดังนั้นจะต้องรีบแอดไลน์ Infinia เข้าไปแล้วทักว่าติวฟรีตุลาช้าหมดอดนะ เราไปเจอกันนะ